นวดเมื่อวานนี้นวดเปิดท่อนมแล้วค่ะก็คือเขามาทำให้ก็แบบบีบนวดแบบโอ้โหปวดเจ็บทรมานมาก ทุกคนแต่ว่าก็ดีขึ้นค่ะเบาเบาเต้านมมากขึ้น ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงค่ะเลี้ยงกันเอง ถามว่าหนักไหมก็หนักอยู่ค่ะพี่ๆหนักอยู่แต่ว่าก็ อยู่กันได้ค่ะ อยู่กันได้ อยู่ได้แบบปวดหลังปวดแอว
ตื่นยัง ตื่นยัง ตื่นหรือยัง
นอน ก่อนคลอด
ทำเรารอลูก
67ตอนนี้
เอาแบ่ง เอาบางประจันลูกแบ่งข้าง
60 62ค่ะ
บางละจันบางละจันบางละจันดูลูก
62 ไหน
ลูกหล่อไหม
รอครับผมแสกกลางเลยดูหน้าลูกด้วยลูกชอบหรือเปล่า
ฮัลโหลหล่อไหมแสกกลางดูกัน
<laughs> ตัวเองมันดึงหางตาลูก
อ๋อ
<laughs> หนูชอบขำหน้าคาโลทุกคน
ตอนนี้ยังหน้าไม่เต็มนะก็เลยแบบหน้ากวนๆหน่อยนิดนึงคุณแม่
นวดเปิดท่อน้ำทำตอนที่เราคัดใช่ค่ะทำตอนคัดเต้าค่ะพี่ๆคุณพ่อเลี้ยงเบบีเก่งมากใช่ปั๊มให้ตรงรอบกินขิงใช่ถามว่าตรงไหมเนี่ยตอนนี้ก็เลยมา1
ครับ
ชั่วโมงแล้วไม่ได้ตรง แต่ก็ตรงมา2 วันก็ตรงตลอดนะ แต่วันนี้พาน้องไปหาหมอมา ไม่ได้อยู่ไฟค่ะเพราะว่าต้องรอก่อน รออะไรนะ
รอครบเดือน
รอแผลแบบดีก่อน เอาอยู่5 วัน ผมดกมากค่ะ
ออกมา
พยายามให้เกลี้ยงเต้า
อยู่นี่ไง อุ้ยเดี๋ยว หิวไหม
หนูจะไปใส่กลวยก่อนนะทุกคนแล้วหนูก็จะใส่ผ้าคลุมมาแล้วหนูจะนั่งปั๊มในไลฟ์ได้ไหม
หิวไหมครับหิวไหมครับ หิวไหมครับ
หนูจะนั่งปั๊มนมในไลฟ์ได้ไหมเพราะตะกี้มีคนขอโปรไฟเบอร์มา ทุกคนไฟเบอร์ขายมาปีกว่าแล้วนะบางคนเข้ามาติดตามใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะแต่ว่าลูกค้าที่
หิวไหมครับ
กินตลอดติดตามแล้วก็สั่งไปกินตลอดจะรู้ว่ามันจึ้งมากทุกคนตัวนี้ใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะออกหมดออกเกลี้ยงแล้วก็ใครไปเจอไฟเบอร์ตัวไหนที่มันแบบจูดระหว่างวันเป็นน้ำบิดนู่นนี่นั่นหรือกินแล้วไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยต้องเจอของหนูนะหนูบอกเลยว่ากินไปเนี่ย1รสชาติอร่อยสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็2คือไม่บิดไม่จูดแล้วก็ประมาณ2รอบคือจบ
หิวไหม หิวไหมหิวไหม คาโลเป็นหุ่นแล้ว
ที่ประมาณนั้นไม่รบกวนเวลาทำงานไม่ได้แบบว่า ยุ่งยากอะไรเลยกินตัวนี้ก่อนนอนตื่นเช้ามานะออกหมดออกเกลี้ยง
กินนมไหม
ใครที่กินชาบูหมูกระทะมาหรือชอบกินจุกจิกระหว่างวันก็คือกินตัวนี้ไปสิ่งที่กินในวันนี้พรุ่งนี้เช้าออกหมดเลยค่ะ กลางคืนไม่ร้องค่ะไม่ร้องนอน ตื่นพอหิวนมหน่อยก็แอ้แค่นี้แล้วก็เอานมใส่ปากเอานมใส่ปากเสร็จปุ๊บก็หลับหลับเสร็จแล้วก็
เองดูดู ดูหน้าดูหน่อย
ตื่นมากินนมแค่นั้น
เอง
ตัวเองคนอยากลองเยอะมาก
เอง
คนอยากลองเยอะมากทำไงดีเอาแบบปล่อย โปรไหนจะเอาโปร1แถม1ไหม
ถามคาโลด้วยดิ คุณคาโลครับ คุณจะปล่อยปูไหนครับ
เข้าไปโปร1แถม1ได้ไหม ลองแล้วดีมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ให้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
ไม่บิดไม่จูดใช่ไหมพี่ไม่บิดไม่จูดใช่ไหม
ให้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยก็แล้วกัน
1แถม1เลยเนาะโอเค1แต่ทุกคน1แถม1ได้14ซองเลยนะไม่เรียกว่าลองนะเอาจริง1แถม1ไม่เรียกว่าลองนะปักตะกร้าแล้วไปปั๊มนมใช่ค่ะหนูจะปักตะกร้าแล้วปั๊มนมนะ เอางี้1ห่อมี7ซอง390วันนี้เอาไปในราคาตัวเองจะให้ราคาไหนเนี่ย
เอานะฮะอะไรนะ
จะให้ราคาไหน
ราคาอะไร
ราคาไฟเบอร์
หนึ่งห่อเหรอ
ทำ1ห่อให้ได้ไหม คนอยากลองเยอะกว่า
เอาหนึ่งห่อก็ได้ไหม คุณใช่ไหมคุณคาโล
เอางี้เดี๋ยวหนูให้1ห่อ จาก390ให้ทุกคนเอาไปลองนะคะ ลองได้เลยให้นมทานได้แต่ขอเป็น4วันครั้งหนึ่ง5วันครั้งหนึ่งไม่แนะนำให้ทานทุกวันนะคะเป็นคนถูกมากแต่ได้ลองตัวนี้แล้วดีมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่แล้วตัวนี้เป็นรสชาติที่ขายดีที่สุดตอนแรกเราทำ3รสชาติ
โลหล่อไหม
ไหนโทรศัพท์อ่ะ
หล่อจังเลย หล่อจังเลย
ตัวเองโทรศัพท์อยู่ไหน
ทำอะไร
โทรศัพท์เขาก็จะทำโปรโอ้นี่
ก็จะไปรู้
มา เอาจะพี่จะเอาไม่เอาเดี๋ยววันนี้โปร1แถม1จะเอาหรอ โปร 1แถม 1จะเอาหรอจาก780อะนะ
ทำได้เลยดีกว่า
ไม่เอาโปรโหดไปเอาโปรนี้ดีกว่าเอาโปรสำหรับคนอยากลองค่ะ โปรสำหรับคนอยากลองอุ้ยแต่คนอยากได้1แถม1ว่ะตัวเอง
หนึ่งแถมหนึ่งกันแล้วกัน
ฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งกันแล้วกัน
1แถม1หนูให้จำกัดนะพี่ๆ
เอาแค่20ออเดอร์พอ
1แถม1หนูให้จำกัดนะหนูจะปล่อย แบบเท่าที่ได้นะ แป๊บหนึ่งนะ หนูขอคิดราคาให้พี่ๆดีๆก่อนจาก2ห่อนะมันห่อ390แล้ว1แถม1เนี่ย2ห่อมัน780เลยนะคะพี่ๆอ่ะไม่เคยอยากลอง2ห่อมัน780นะ
ยิ้มหวานเชียว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูราคาให้ก่อน
ยิ้มหวานจังเลยยิ้มหวานใส่ใคร ยิ้มหวานใส่ใครลูก
โอเคขอปล่อยราคานี้ ขอปล่อยราคานี้รอดูตะกร้าได้เลย ตัวเองเขาต้องทำไงทำ flash sale หน้าไลฟ์ใช่ไหม
ได้หรือเปล่าได้ไหมล่ะ เรามันเป็นแคมเปญไม่ได้หรอ
ฮะ
ไม่ได้หรอ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ได้แค่หนึ่งห่อ ราคานั่นแหละ
โอเค